สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม Line Rangers นะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องยอดฮิตนะครับที่ถามเข้ามาเยอะมากในช่วงนี้นะพูดทุกคลิปก็ถามทุกคลิปเลยนะครับก็คือเรื่องของโคตรแสงกับโคตรมืดนั่นเองนะส่วนใหญ่ก็จะถามเข้ามานะว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วก็มีตัวอะไรบ้างครับคำว่ามาเมื่อไหร่เนี่ยพอจะประมาณการได้เต็มที่ก็ผิดเพี้ยนไปไม่กี่วันนะส่วนมีตัวอะไรบ้างเนี่ยก็ไม่รู้เช่นเดียวกันเพราะว่าบางช่วงเนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าคิดยันนาทีสุดท้ายอยู่เหมือนกันนะคือบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดล่วงหน้าหรอกนะบางทีก็มาแบบงานเผาหน้างานนะครับฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะมีข้อมูลมาล่วงหน้าไหมถ้าไม่มีข้อมูลล่วงหน้าก็เดี๋ยวไปรอดูในเกมกันแล้วกันนะแต่คิดว่ายังไงก็ต้องมีตัวเก่งๆมาอยู่แล้วครับคือหลังๆเนี่ยผมก็จะใช้คำว่าด่านะครับผมด่าไปค่อนข้างจะบ่อยนะว่าไอ้พวก Ranger ประเภทตัวที่เน้นสะสมแล้วแบบกากๆไม่เก่งอ่ะให้เก็บไปใช้ที่บ้านดีกว่าผู้พัฒนาลองเอาไปใช้ที่บ้านดูนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับคือผมก็บอกแบบนี้ว่าถ้าเอาตัวดีๆมานะครับยังไงมันก็ขายได้คือก็เข้าใจอยู่เหมือนกันนะว่ามันก็ต้องมีตัวเอากากๆมาปนๆกันบ้างคือจะเก่งเป็นทีเดียวทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ต้องการให้มีความสมดุลในเกมอ่ะก็คือ ต้องมีคนที่เปิดได้และคนที่เปิดไม่ได้อันนี้เป็นมุมมองของเขานะซึ่งผมก็เข้าใจแต่ผมก็แนะนำประมาณว่าให้มันเก่งมากกว่าไม่เก่งหน่อยก็จะดีนะคืออย่างน้อยๆนะคนเขาเปิดได้ครับเขาก็จะเอาไปได้เอาไปใช้งานได้ไม่ใช่แบบโอ้ยได้มาใช้งานไม่ได้เลยนะ ฉะนั้นนะก็ต้องมีตัวเก่งมาแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นโคตรแสงโคตรมืดนั่นเองก็คือเรียกได้ว่ามาทีเป็น10กว่าตัวเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะขอโปรโมทเว็บครบวงจรโฉมใหม่นิโนช็อปนะครับแล้วเพจขายดีเกม Ranger ป้ายเหลืองเวล3ของนิโนช็อปนิโนจังอันนี้เจ้าเดียวกันนะครับบนเว็บนะสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับสินค้าต่างๆมากมายใครสนใจไปดูกันที่บนเว็บได้เลยครับส่วนที่เพจขาย ID ป้ายเหลืองเวล3 ID สะอาดไม่ใช้บักตั๋วนะครับใครที่ไม่ไหวกับตู้กาชานะหรือว่าพวกแสงมืดเก่าแบบนี้นะครับมันมีกันอยู่แล้วนะเราไม่อยากสู้กับตู้กาชาครับไปหาดู ID เริ่มต้นเอาไปปั้นต่อได้เลยนะก็แนะนำให้ไปที่เว็บของ Neo Shop นะครับหรือไม่ก็เพจของ Neo Shop ได้เลยนะครับใครที่ได้ ID นะครับหรือว่าซื้อ ID จากบนเว็บนะแนะนำนะครับให้รีบทักแชทเพจเพื่อขอเชื่อม ID นะครับแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะเว็บครบวงจร Neo Shop นะครับแล้วเพจขาย ID เกม Ranger ป้ายเหลืองเวล3ID 3ไม่ใช่บักตัวนะอยากได้ ID เริ่มต้นแบบไหนครับโคโลโบตัวไหนแสงมืดตัวไหนครับก็ไปหา ID เริ่มต้นแล้วก็เอาไปปั้นต่อได้เลยนะเพราะว่าบางคนไม่ไหวกับตู้กาชานะก็ต้องหา ID แบบนี้ครับมาเล่นกันนะครับก็ไปตามลิงก์ได้เลยนะครับทั้งเว็บแล้วก็เพจของนิโนช็อปนิโนจังเจ้าเดียวกันนะครับ โอเคครับ ตู้ธาตุยอดนิยมหลักๆก็คงตามหาบราวอัศวินครับกับตัวของสตาร์ลี่พิชเชอร์นะครับจริงๆก็ใช้งานดีอยู่นะนะครับคือบาง ID เนี่ยอาจจะต้องการตัว reset นะเวล140เนี่ยพิชเชอร์ก็ใช้ได้ครับส่วนบราวอัศวินเนี่ยจริงๆก็ใช้ดีอยู่เหมือนกันนะนะครับผมก็เน้นเป็นขึ้นอยู่กับ combo นะครับแต่ว่าผลักไปยังแนวหลังจริงๆแม่นนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ผลักไปยังแนวหลังค่อนข้างจะแม่นนะครับบน top ตำนานมีใช้กันอยู่บ้างแต่ว่ามันเป็น คุณจะเรียก meta ก็ได้จะเรียกทิศทางตัวเกมยังไงก็ได้ครับคือมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยนะว่าแบบเฮ้ยช่วงไหนตัวไหนใช้ดีตัวไหนแรงขึ้นมามี buff มี nerf ความสามารถครับมันก็จะมีการเปลี่ยนหน้าทีมอย่างทีมมิเทสึนะก็ใช้ตัวซ d ดี้พิเชอร์อยู่นะครับแล้วก็ตัวกันบินมาเพราะว่าผมเพิ่งทำคลิปไปนะตัวบินนะคือโคตรเกรียนคือโอ้ใช้คำอย่างเลยแบบเกรียนสัตว์จริงๆคือมันตีป้อมแตกค่อนข้างจะไวแล้วก็ค่อนข้างจะโกงนะมันก็เลยทำให้ตัวกันบินเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ครับมันก็เลยทำให้ตัวกันบินเนี่ยตอนนี้นะบน top ตำนานครับจริงๆลากมาถึง master อยู่เหมือนกันนะเขาก็จะใช้ตัวกันบินค่อนข้างจะเยอะคือพอเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับนี่ตัวกันบินมาอีกแล้วครับคือตัวนี้มันก็จะจุดเด่นก็คือความสามารถ9ดาวเป็นหยุด5นาทีคือบน top นะเขาต้องมี support อะมีตัวสำรองนะแบบประมาณว่าเฮ้ยทิศทางนี้มาก็ จะเอามาใช้อะไรประมาณนี้ครับคือบินน่ะมันเกรียนจริงๆนะนี่โอ้โหนี่ใช้เซลลี่บักลุกอย่างฮาเลยนะเซลลี่บักลุกยังต้องนำมาใช้เลยครับคือเซลลี่บักลุกเนี่ยมันผลักค่อนข้างจะแม่นคืออย่างน้อยเนี่ยประวิงเวลาได้เดี๋ยวดูนะว่าทุกทีมมันนี่ อันนี้ใช้บินนะครับอันนี้ใช้บินเนี่ยพิชเชอร์ยังใช้อยู่นะนะครับส่วนไอ้บราวน์มันเป็นทาง combo นะครับหรือถ้าเกิดผลักแนวหลังเนี่ยเรมยังติดทีมอยู่นะครับเดี๋ยวขอดูคร่าวๆแล้วกันนะก็อย่างที่บอกครับโอ้โหนี่บินครับ ยังไม่ max ด้วยนะการบินไม่ใช้ครับใช้บินคือเกรียนจริงๆตัวนี้นะมันก็เลยมีผลครับส่งผลให้ Ranger ในการจัดทีมเนี่ยต้องมีตัวหลุดไปบ้างหลุดทาง combo หลุดอะไรก็ตามครับฉะนั้นเนี่ยบางตัวยังเก่งอยู่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะเราไม่ใช่ทีมเราตำนานของผมเนี่ยเอาตรงๆนะผมจะเลือก Ranger ที่ผมรู้สึกว่าลองเอาออกแล้วเล่นไม่ดี ตั้งรับแพ้เยอะนะครับผมจะดูแบบนี้นะคนอื่นใครไม่ใช้ไม่เป็นไรครับเอาทีมเราเองนะเพราะว่าลีกแต่ละลีกบางทีมันก็มีผลนะ Ranger บางตัวยังถือว่าเก่งมากๆในลีกนั้นๆครับผมก็จะยึดตามของผมแหละเพราะว่าเราไม่ได้มี Ranger ทุกตัวว่าง่ายๆนะอย่างที่บอกครับว่า Ranger ที่ดีที่สุด combo ที่ดีที่สุดก็คือ Ranger ที่เราเปิดได้นั่นเองนะครับมาดูโคตรแสงเลยดีกว่านะครับโคตรแสงอันนี้เป็นรูปของปีที่แล้วนะครับมาวันที่13ส่วนปีนี้เนี่ยผมว่าถ้ามาไวสุดเนี่ยน่าจะเป็นวันศุกร์ที่12นะครับถ้าไม่มีแผนแทรกอะไรใดๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นศุกร์12นะอันนี้เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเกิดเขามีการแจ้งแผนมาก็จะนำมาแจ้งต่อให้ได้รับทราบแต่เดี๋ยวนี้หลังๆนะหลายเรื่องแล้วนะคือแบบว่าเพิ่งได้ข้อมูลมาสดๆแล้วก็มาเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะบ่อยฉะนั้นเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะข้อมูลเราได้มาเราก็นำมาบอกนะครับเพราะว่า คือมกราคมอ่ะมันมีโอกาสที่อาจจะมีการอัปเดตพิเศษแทรกเข้ามาแล้วก็แผนต่างๆอาจจะถูกเลื่อนไปนิดๆหน่อยๆอาจจะยังไงก็ต้องมานะโคตรแสงโคตรมืดมาอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาได้ดูกันดีกว่านะตัวแสงที่ผมมองว่าถือว่าใช้งานได้ดีในมุมมองของ TKrangers นะครับผมไม่มีการจัดอันดับนะสังเกตว่าช่องผมเนี่ยไม่ค่อยทำคลิปจัดอันดับสาเหตุเพราะว่า Ranger มีการ buff การ nerf ตลอดเวลาบางทีเป็นตัวนั้นๆโดยตรงนะครับหรือว่าผลจาก skill ในภาพรวมหรือความสามารถมีการ buff nerf ครับมันก็ส่งผลให้ Ranger ตัวนั้นๆเนี่ยใช้ดีขึ้นนะครับหรือว่าเก่งลดลงอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ มันขึ้นอยู่กับนะครับ buff nerf ตำแหน่งการใช้งานของ Ranger ตัวนั้นๆครับแล้วก็ combo ความสามารถ hyper นั่นเองอ่ะมาดูตัวแสงนะครับที่มาแล้วปุ๊บเนี่ยขนลุกเกลียวนะต้องรีบเข้านะไม่ใช่ต้องรีบหา ruby นะมาตัวกระชากมาเปิดนะอ่ะตัวแรกผมก็ยังถือว่าก็ยังให้อยู่ผมมองว่าก็ยังถือว่าใช้งานได้ดี ดีอยู่นะแต่ก็เรียกได้ว่า drop ลงไปค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะก็คือเจสสิก้าแสงนั่นเองครับถ้ามีเกียร์โดนแน่นอนผมว่าก็โอเคอยู่นะเพราะว่าเขาเป็น damage skill ทะลุนะครับที่ลดลบ skill ก็เรียกได้ว่าช่วยให้เจาะนะครับเข้าได้ง่ายขึ้นนะที่เหลือนะ buff ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะและตัวนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวที่อยู่ใน plan นะครับ Ranger แสงมืดเก่าทำ9ดาวเอามาเมื่อไหร่เห็นเมื่อนั้นนะอาจารย์ก็ให้เอาไว้ก่อนบางคนชอบอยู่นะส่วนมายากลนะครับ ก็ใช้ได้ดีนะบน top ตำนานจะเห็นว่าใช้กันค่อนข้างจะเยอะครับคือ combo ตัวหนืดอ่ะเอาจริงๆนะเป็น combo ที่ดีที่สุดในเกมนี้ถ้าเป็นช่วงที่มัน buff เกมเนี่ยมักจะ nerf ความสามารถนี้เพราะว่ามันติดโกงใครเล่นมานานรู้เลยครับความสามารถเนี้ยเอาจริงคือดีที่สุดในเกมแต่คราวนี้คือเกมก็ไม่ต้องการให้ความสามารถใดความสามารถหนึ่งอ่ะมันเก่งตลอดมันก็ต้องมีการ nerf ลงมาบ้างแล้วก็มีความสามารถใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะให้มันขายได้แล้วมันก็จะ buff nerf วนๆกันไปนะตรงนี้ควรต้องทำความเข้าใจนะแต่ว่าตัวนี้ภาพรวมใช้งานดีนะครับแต่ว่าต้องมีเกียร์ดีๆหน่อยนะเพราะว่ามันแร่เยอะนะครับถือว่าใช้แร่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตัวที่คนก็บ่นเยอะเพราะว่ามันโดนสถานะง่ายแต่ว่ามันก็ไต่สถานะชาวบ้านง่ายเหมือนกันนะ damage ทะลุกระเด็น cooldown skill 3วินะครับ ส่วนตัวอื่นผมอาจจะขอมองข้ามไปนะคือการใช้งานถามว่าแบบดีไหมสมมติเป็นตัวนี้ จริงๆบอส CO ID 3ผมเนี่ยปั้นเพราะว่าตอนนั้นไม่ค่อยมี gem ม่วงมีแต่ว่าผมไม่มีตัวนี้ ID 3ผมยังใช้อยู่นะ Hyper Max นะครับตัวนี้เนี่ยบอส CO นะครับในการเปลี่ยนร่างเนี่ยถือว่าค่อนข้างแม่นเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนไม่นานครับ7วินาทีอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคพอจะใช้ได้อยู่มาก็โอเคครับเปิดมาใช้งานได้แต่ถ้าเกิดจะลงทุนปั้น max ก็ ต้องคิดเยอะนิดนึงอยู่กันนะ ตัวต่อมาไอเนี่ย max เถอะนะครับจะ nerf เมื่อไหร่ไม่รู้ครับคือมันโดน nerf ไปหมดแล้วนะตัวพวกนี้นะเพียงแต่ว่าด้วยการใช้งานเฉพาะทางของมันเนี่ยยังแจ่มนะมันยังเป็นตัว damage กวาดล้างอยู่นะ คือด้วยแสงมืดใหม่เนี่ยมันมาที่แบบทับทางแต่น้อยครับนานๆจะมาทีนะไอ Ranger ตัวนี้เราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะ nerf จนแบบใช้งานไม่ไหวตอนไหนแต่ณตอนนี้เนี่ยมันก็ยังติด top ตำนานเต็มไปหมดไปดูกันได้ครับและคลิปผมเนี่ยบาล็อกคือถือว่าเป็นตัวกวาดล้างตัวหนึ่งนะไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ตัวกวาดล้างครับที่ค่อนข้างจะดีนะครับนะครับส่วนอนุบิสเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ คนจะชอบถามอยู่เยอะเลยนะครับว่าพี่มัน nerf เหรอใช้ไม่ดีเหรอนู่นนี่นั่นตำนานก็ยังใช้อยู่ครับมันก็เข้าเข้าออกตามที่ผมบอกนะมี buff มี nerf ความสามารถครับมีตำแหน่งการใช้งานมี combo นะตัวนี้ผมก็ยังมองว่า summon ของเขาอ่ะก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ นอกนั้นก็ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ผมก็จะมองเป็นระดับสูงสูงนิดนึงเพราะว่ามันเนื่องเป็นตัวกันบินนะหมายความว่าถ้ามันจำเป็นต้องใช้เช่นตอนนี้มันก็ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาที่เขาไม่ได้ใช้ตัวบินกันนะตัวบินไม่โหดไอ้ตัวนี้ก็จะไม่ได้มีการใช้งานถ้าเป็นพวกเราปั้น max มันก็ไม่คุ้มไงง่ายๆครับนะครับแต่ข้อดีคือความสามารถ9ดาวมันมีหยุด5วินาทีให้เลือกนะครับแบบนี้ผมว่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่อย่างไกลทองผมเนี่ย master 2 master 3เนี่ยเวลาเจอตัวนี้นะผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าบางที bot เนี่ยไอ้กองหน้ากองกลางเราตีเขาเนี่ยไม่ค่อยเข้าไอ้ตัวพวกเนี้ยนะไอ้จระเข้เนี่ยนะมันก็ยืนอยู่นะครับแล้วก็ damage เนี่ยเอาจริง damage มันหนักไม่เท่าตัวบาล็อกบาล็อกหนักกว่าโอ้หลายเสาอยู่กันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันฆ่ายากเพราะบางทีเราไม่มีตัวยิงลึกไม่มีตัวข้ามหลังแล้วยิงนะหรือข้ามไปก็อาจจะไม่โดนนะนะครับบางคนอาจจะบอกว่าใช้โพไซดอนข้ามไปโดนครับก็ใช้โพไซดอนก็ได้นะนะครับหรือสูงก็จะเจอน้อยนะโพไซดอนอันนี้คือมันก็ Ranger มันจะชนะวนไปวนมาไงดังนั้นตัวนี้ผมยังมองว่ายังใช้งานดีนะจริงๆนะชอบอยู่นะครับส่วนตัวนี้ยังอยู่ในตู้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาขายเป็นโคตรแสงไหมเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ก็ หลักๆที่แบบชอบนะมายากลบาวร็อกอนูบิสไกทองเจสสิก้าแสงนะครับแต่ละตัวก็ตำแหน่งการใช้งาน skill การใช้งานตำแหน่งการใช้งาน combo ความสามารถ ทีมไหนขาดตัวประเภทไหนก็ไปเลือกตามนั้นนะอย่างโคโรโบอย่างเงี้ยเราชอบตัวชนใกล้ ก็ไม่ใช้บาวมายากลก็ได้นะครับไม่ใช้ตัวอื่นอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยรอดูผมคิดว่า5ตัวนี้นะในตู้โคตรแสงเนี่ย น่าจะติดสัก4นี่ลุ้นแล้วกันผมว่าน่าจะมาอย่างน้อยนะ4ตัวอย่างที่ผมบอกนะมายากลบาวร็อกอนุบิสไกทองเจสสิก้าแสงน่าจะมาทั้ง4นะครับ ส่วนมืดนะครับ มืดก็จะมาหลังจากแสงนะครับ1สัปดาห์พอ1สัปดาห์ปุ๊บเนี่ยแสงก็แสงเก่านะโคตรแสงครับก็จะถูกเอาออกไปเลยนะครับแล้วก็โคตรมืดก็จะเป็นตามรูปนี้ของปีที่แล้วนะก็หลังจากแสง1สัปดาห์นะครับ มืดมาดูตัวน่าสนใจกันนะครับ ตัวนี้ จริงๆเนี่ยมันก็ใช้ได้นะแต่ตัวมันแค่มันเก่านะครับ คือตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวที่อยู่ใน plan นะที่จะมาทำเป็น9ดาวอ่ะก็เอาเป็นว่าชอบ ก็ดีนะแต่ผมก็คิดว่ามันตัวมันค่อนข้างเก่าไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับอันนี้เน้นที่ตัวภาคพื้นนะผมเน้นตัวภาคพื้นครับเจม่วงนี่ช่วงนี้บอกเลยไม่ต้องใส่เกียร์โดนแน่นอนครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกถ้าช่วงไหนไอ้ตัวพวกนี้ติดดีซึ่งก่อนนั้นนะประมาณสักเดือน2เดือนผมบอกไปแล้วว่าทางพวกนี้มันถูกทำให้เก่งขึ้นนะครับจาก skill Ranger ของตัวใหม่ที่มานะครับไอ้นี่คือปกติเนี่ยถ้าไม่ใส่เกียร์โดนแน่นอนเนี่ยมันจะเปลี่ยนร่างแบบ กระยิกขยักขย่อนน่ะติดแบบตัว2ตัวยิกๆอันนี้คือแบบติดยกแผงนะ ไม่มีโดนแน่นอนครับแต่ติดยกแผงแต่ว่าตัวมันจะเก่งเป็นช่วงๆนะต้องบอกก่อนนะสล็อตก็ใช้ดีบน top ตำนานก็มีการเอาออกมาแล้ว combo แร่หนืดนะครับมีการ drop ไปเพราะมีตัวใหม่เข้ามานะก็จะขึ้นขึ้นลงๆนะถือว่าเป็นตัวทางป่วนที่ดีครับ มูนเจลลี่เนี่ยจริงๆมันใช้ดีเพราะว่าด่านยากนะครับด่านยากมันช่วยได้เยอะหอคอยไม่ช่วยบอกแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลำนำไม่ให้ใช้ในหอคอย นะมันไม่ติดไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะมันไม่ติดจริงนะ ใครลองไม่เชื่อลองใช้ดูก็ได้ครับนาฬิกาปู่นะครับก็ถือว่า nerf แต่ก็ยังโหดอ่ะอย่างที่บอกว่า สมมติ Ranger ตัวเก่งมากๆมันคือ10คะแนนใช่ไหม Ranger บางตัวมันเริ่มต้น12คะแนนเป็นการยกตัวอย่างนะพอโดน nerf ไปเนี่ยเหลือ11เหลือ10มันก็ยังเก่งอยู่ไหมอ่ะมันก็ยังเก่งอยู่นะฉะนั้นนาฬิกาปู่ก็ยังเป็นตัวที่ครบเครื่องอยู่นะครับค่อนข้างครบเครื่องอยู่ส่วนไอไว้เนี่ยแม้จะ drop ลงมานิดนึงแต่ด้วยนะครับนี่เจาะพลังนะครับเจาะพลังแสงนะครับเพราะว่าตัวมันเป็นมืดนะมืดยิงแสง3เท่าแสงก็ยิงมืด3เท่านะ ถ้าต้องการเจาะมายากลอย่างนี้เจาะอนุบิสอย่างนี้นะนี่ไอไว้ก็ยังถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับ พิเชอร์อยู่ในตู้ไม่รู้วนมาไหมนะ หุ่นนาฬิกาก็จริงๆก็จะเน้นเป็นการโคลนนะครับนะครับซึ่งเขาจะมีสร้างร่างโคลนแล้วก็โคลนนิ่งเพื่อนสร้างร่างโคลนก็คือโคลนตัวเองติดความสามารถได้นะแต่ถ้าเกิดคนเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะไม่ติดความสามารถเนี่ยเขาเขียนอยู่ ลองมาอ่านกันได้ครับแต่ว่าก็ใช้ประโยชน์แบบว่าจริงจังก็อาจจะไม่ขนาดนั้นก็พอจะใช้ได้นะถ้าใช้ก็เวล140อะไรประมาณนี้ครับส่วนตัวสุดท้ายนี่ใหม่ผมว่ามาส่วนตัวนะมาเถอะขายได้แน่นอนครับตัวนี้หลายคนอาจจะมองข้ามตอนที่มันออกมาใหม่ๆหรือบางคนไม่ได้มองข้ามแหละเปิดไม่ได้นะเอาใจช่วยครับคือตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นตัว A ในตอนนี้อยู่เหมือนกันนะแต่ติดตรงที่ว่า combo แร่หนืดเนี่ยมันมี drop ไปบ้างครับแต่ว่า skill ของเขานะ skill ใบทะลุนะครับแล้วก็ summon เนี่ยมันข้ามนะครับมันก็เลยถือว่าใช้ดีจริงๆตัวนี้บอกเลยครับใช้ดีบอกต่อนะส่วน buff ก็ถือว่าเป็น buff พื้นฐานที่ดีนะครับเดี๋ยวลองไปดูนิดนึงนะครับว่าบน top ตำนานครับบราวยมทูต คือถ้ามันหลุดทีมเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า combo นั่นแหละนะนี่หลุดไปจริงๆด้วยครับเพราะว่า combo ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหยุด5วินาทีกับตัวหนืดแล้วก็ใช้บินนะครับไปเกรียนนะ นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวบาวยมทูตนะครับบน top ตำนานก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนี่รีวงรีวายเอเรนครับ ไมกงไมกี้นะครับเอาผมข้ามไปคนนี้หลายคลิปนะเพราะว่าผมว่า ID เขาผิดปกติอยู่นะนี่บาวยมทูตมีคนใช้อยู่ นะครับน้องเมกุมินยังอยู่นะผมขำตัวกันบินมากครับ นะครับม็อบนี่มีการใช้อยู่บอกไปแล้วครับผมจะไม่ค่อย แบบว่า Ranger มันจะต้องกากลงแล้วครับตก meta แล้วนะครับแล้วแต่นะนี่ครับเราเห็นอยู่นะครับว่าเขาก็ยังใช้อยู่นะนะครับอันนี้ครับอนุบงอนุบิสนาฬิกาปู่พิชเชอร์ตัวบินตัวเกรียนครับเรียกได้ว่าบินตีป้อมแตกคือเราเล่น hyper max เกียร์แบบว่าชาวบ้านธรรมดานะ นะครับไปตีทีป้อมตรงป้อมแตกแล้วเราแบบไม่ได้รีวิวตาม top ตำนานด้วยนะเอาจริงนะ top ตำนานก่อนนะเนี้ยมีคุณวัดใช้อยู่คนเดียวนะครับคนอื่นแทบไม่มีใครใช้เลยแล้วพอผมเปิดได้ผมมารีวิวเนี่ยคงเห็นจากคุณวัดนั่นแหละนะแต่ผมมารีวิวของผมเองเพราะว่าเฮ้ยมันตีป้อมแรงว่ะคือจบเกมว่านี่มีคนใช้อยู่นี่อ่ะประมาณนี้ นี่เกียร์คริสต์มาสนะคลิปเมื่อเช้านะครับทำให้ดูไปแล้วนะครับว่าเทียบกันปอนต่อปอนนะในส่วนของเกียร์ปีใหม่กับเกียร์คริสต์มาสนะครับจะเปิดอะไรดีนะลองไปดูคลิปแล้วกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นแสงมืดก็จะประมาณนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีกบม่วงแบบเป็นถุงเป็นถังนิดนึงอย่างไอดีดักของผมเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวในใจมานะครับก็จะลุ้นแน่นอนครับโอ้76ตัว นะครับเดี๋ยวไปหาไปได้เก็บ80ตัวโหปั้น max ได้อีก4ตัวเลยนะแสงมืดนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีบุญนะครับไม่ค่อยมีบุญนี้จะได้นะแต่ถ้าเกิดได้มาปุ๊บก็แน่นอนอันนี้ผม max ไปแล้ว1ตัวนะตัวอื่นเนี่ยเห็นไหมขนาดไอ้นี่ของผมเนี่ยผมก็ยังคาไว้ที่เวล160หลายตัวคือก็ยังไม่ได้แบบปักใจที่จะปั้นนะเพราะว่าเราก็โดนกับตัวเองนะสิ่งนี้เราบอกแล้วครับเราไม่มีทางรู้ได้ว่า Ranger ที่มันโหดๆเนี่ยมันจะไปตกยุคตอนไหนมันจะโดนนะตอนไหนถามผมเนี่ยผมก็ยังโดนเองนะแต่เล่มบน top ตำนานก็ยังใช้อยู่ครับเอมิเลียผมก็ยังรักเขาอยู่นะผมก็ยังใช้อยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับปั้นไปแล้วก็ใช้ไปเถอะนะเอาไว้เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยมี9ดาว max มาเต็มทีมครับแล้วตัวที่มันไม่ไหวจริงก็ค่อยออกไปนะครับฉะนั้นนะเบื้องต้นนะแสงมืดก็จะประมาณนี้นะครับเตรียมพร้อมใครชอบตัวอะไรทีมขาดตัวประเภทไหนอยู่ครับมาบอกกันได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่นะถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นกันใหม่ๆเนี่ยเขาจะต้องการตัว damage ที่แบบหนักๆโหดๆนะซึ่งก็จะเทไปทางแสงซะเยอะนะก็จะเป็นพวก เบลล็อกนะครับเป็นไกทองอะไรประมาณนี้ที่เหลือก็แล้วแต่ตำแหน่งของ Ranger นะจริงๆเนี่ยมันต้องดูครับว่าเราต้องการ Ranger ตำแหน่งแบบไหนใช้มาเพื่ออะไรทีมเรามีตำแหน่งแบบนี้ขาดตำแหน่งแบบนี้มันก็จะอยากได้ Ranger ที่แตกต่างกันออกไปนะซึ่งเราไปดูในภาพรวมแล้วกันนะไปส่องดูตามลีกครับอย่างที่บอกว่าวิธีการดูลองส่องดูตามลีกว่าเขาใช้ตัวอะไรกันเยอะเขาใช้ตัวประเภทไหนกันนะครับสมมติอยากได้ตัวป่วนเนี่ยตัว combo แบบไหนเขาใช้ตัวไหนกันก็ลองไปดูได้นะส่วนใครที่ไม่อยากตู้กับชูกับตู้กับไม่อยากสู้กับตู้กระชา เนี่ยตู้กาชาทำแบบลิ้นพันหมดเลยนะ ผมขอแนะนำครับเว็บพบวงจรโฉมใหม่นิโนช็อปครับแล้วก็เพจขายดีเกมเรนเจอร์ป้ายเหลืองเบอร์3ของนิโนช็อปนิโนจังอันนี้เจ้าเดียวกันนะส่วนบนเว็บนะครับก็สินค้าต่างๆมากมายเลยครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับส่วนเพจขาย ID ป้ายเหลืองเบอร์3 ID สะอาดไม่ใช้บังตั๋วนะครับนะครับใครที่ ไม่อยากสู้กับตู้กาชานี่ไปหาดูได้เลยครับ ID เริ่มต้นอยากได้โคโลโบแบบไหนนะครับอยากได้สันมืดแบบไหนครับก็ไปหามาซื้อมานะครับแล้วก็ไปปั้นต่อนะก็ไปที่เว็บหรือเพจของนิโนช็อปได้เลยครับซื้อ ID ผมแนะนำให้ไปที่เพจนะซึ่งถ้าเกิดใครได้ ID ซื้อ ID หรือได้ ID จากบนเว็บเนี่ยก็ต้องทักแชทเพจมาเพื่อขอเชื่อม ID นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะทั้งเว็บนะครับและเพจของนิโนช็อปนิโนจังอยากได้ ID แบบไหนครับก็ไปจัดมาแล้วก็ปั้นต่อได้เลยนะแล้วก็ไม่ต้องสู้กับตู้กาชานะจะได้เอา ID นะครับหา ruby แล้วเอา ruby ไปเปิดเกียร์ง่ายๆเลยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่ไหวกับตู้กาชาจริงๆครับโอเควันนี้ประมาณนี้มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะอยากได้แสงตัวไหนมืดตัวไหนครับเพื่อนๆที่เขาเล่นกันใหม่ๆเนี่ยจะได้อยากรู้ว่าเฮ้ยอยากได้ตัวไหนกันนะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ